อีเมียน้อยตุ๊ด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 
ก็คือตัวเมียคนแรกก็เลยโพสต์เลย
โพสเลย
ว่าเธอคือเมียน้อย
อ่า
ด่าด่าด่า
ด่าศาสตร์ประเด็นนี้สำคัญมากนะครับเมียคนแรกเลยโดนไอ้เมียคนที่สองมาโพสต์ก่อนมาแขวะก่อนว่าอยู่กับสามีเธอ
แขวะ แต่ไม่ได้โพสต์ด่าอะไร
ไอ้เมียคนแรกก็เลยมาโพสต์ด่าคนนี้ว่าเป็นเมียน้อย แต่ประเด็นนะครับ เมียคนแรกอ่ะก็อยู่กินฉันสามีภรรยาแต่ไม่ได้จดทะเบียนนะ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ไม่ได้จดทะเบียนคราวนี้ต้องสองฝ่ายด่ากัน
ด่ากันไป
ลงโซเชียลมีเดียเลยนะ
ด่ากันไปด่ากันมา สาดกันเลยครับชาวบ้านรู้หมดเลยว่าทะเลาะกันเนี่ย แล้วยังไงต่อครับ
แต่ทางกิ๊ก
ทางกิ๊ก
ควบคุมสติได้มากกว่าฝั่งเมียเพราะว่าเมียโมโหมากโอ้มึงแย่งผัวกู
กิ๊กนี่วางแผนมาดีมากครับน่าจะไปปรึกษาคนที่รู้เรื่องกฎหมาย กิ๊กไปทำอะไร
ทีนี้กิ๊กก็ไม่โพสแต่ว่าทาง ภรรยาคนที่หนึ่งเนี่ยคนหนึ่งคือเมียเนี่ยก็เลยโพสต์สาบตลอดเลยทีเนี้ยรัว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 เลย
ด่าเลยเธอคือเมียน้อยเธอคือเมียน้อยด่าด่าด่า
อะไรก็แล้วแต่
ด่าด่าด่าแล้ว
แล้วไงอีก
อ้าวทีนี้ชู้กูเห็นช่องโหว่มึงแล้วกูเลยเอาผัวมึงเนี่ยไปจดทะเบียน
ลากไปจดทะเบียนโอ
สถานการณ์จะพลิ้ กผันแล้วนะจากเป็นกิ๊กนี่จะกลายเป็นเมียหลักเลยนะ
ลากไปจดทะเบียนสมรส
โดยที่เมียไอเมียหลวงเอ้ยเมียคนเมียหลักไม่เห็น
เมียหลักคนแรก
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้กิ๊กลากไปจดทะเบียนแล้วจดทะเบียนเสร็จ
ไม่รู้ ตัว ฟ้องสิคะทีนี้